วันนี้ผมจะมาแนะนำศูนย์เล็งนะครับ ตัวนี้เป็นตัวของ Shibuya นะครับ Shibuya Dual Click เป็นศูนย์เล็งสำหรับธนู Recurve นะครับ เราฟังจากชื่อเนี่ยนะครับชื่อมันบอกว่า Dual Click เหตุผลที่มันมีชื่อนี้นะครับ ก็คือว่ามันสามารถปรับเป็นแบบคลิกคลิกคลิกได้ ทั้งในแนวซ้ายขวาแล้วก็แนวขึ้นลงนะครับทำให้มันได้ชื่อว่า Dual Click การที่มันปรับเป็นคลิกคลิกคลิกแบบนี้ได้นะครับทำให้มันสามารถปรับได้ละเอียดมาก เหมาะมากในการที่เราจะเอาไปใช้ยิงแข่งขันนะครับ หรือว่าในการยิงระยะไกลที่เราต้องการบางครั้งเนี่ยเราต้องการปรับแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละเพื่อให้ลูกธนูเนี่ยที่มันอยู่ 9 คะแนนนะครับ ขยับเข้ามาที่ 10 คะแนน คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ว่าศูนย์รุ่นนี้เนี่ยเราต้องปรับมันยังไงบ้าง คราวนี้ในการปรับนะครับของศูนย์รุ่นนี้เนี่ยถ้าเราจะปรับขึ้นลงนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือต้องคลายน็อตตรงนี้ก่อน นะครับ ถ้าเราต้องการปรับเยอะนะครับ เราบีบตัวก้านตรงนี้ แล้วแท่นหน้าตรงนี้จะเลื่อนได้นะครับ เราสามารถเลื่อนได้ แต่ถ้าเราต้องการจะปรับนิดเดียวนะครับ ปรับละเอียดให้เราหมุนที่ตัวสีดำตรงนี้ มันก็จะเป็นคลิกคลิกคลิกไปนะครับ มันจะมีตัวเลขบอกอยู่ หมุนเป็น1คลิก2คลิก3คลิกแล้วแต่นะครับ พอปรับเสร็จปุ๊บ เราก็ล็อก ตัวนี้ให้แน่น ส่วนในการปรับซ้ายขวานะครับ ถ้าเราต้องการปรับเนี่ยให้เราหมุนที่ก้านตรงนี้นะครับ หมุนตัวนี้ที่ตัวหมุนสีแดงตรงนี้นะครับ มันก็จะขยับไปเป็นคลิกคลิกคลิกเหมือนกันทางด้านซ้ายและทางด้านขวานะครับ ถ้าสมมุติเราต้องการปรับเยอะๆนะครับ ให้เราคลายน็อตตรงนี้ คลายน็อตตัวนี้ออกนะครับ พอคลายออกแล้วเนี่ย ตัวก้านศูนย์ตรงนี้เนี่ยมันจะหมุนได้นะครับ เราก็สามารถหมุนเพื่อให้มันเลื่อนออกไปซ้ายขวาได้นะครับ พอปรับเสร็จก็ไขล็อกให้แน่น ศูนย์เล็ง Dual Click ตัวนี้นะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วล่ะ ในสมัยที่มันออกมาใหม่ๆนะครับ ถือเป็น ศูนย์ตัวท็อปเลยที่นักกีฬาระดับโลกหลายคนนะครับ ในสมัยนั้นเลือกใช้ ในปัจจุบันนะครับ มันก็ยังผลิตอยู่ แล้วก็ยังเป็นศูนย์ที่มีการนิยมใช้ทั่วโลกเลย เพราะว่า ด้วยเอกลักษณ์ของชิบูย่านะครับ ซึ่งเป็นบริษัทของญี่ปุ่น เพราะฉะนั้นการทำส่วนต่างๆเนี่ยมันเนียบมากนะครับ ระบบ fitting ตัวต่างๆเนี้ยแน่นมากทนทานมากทำให้เราสามารถใช้งานได้นานเลย ถือว่าเรามีธนูเนี่ยธนูเราอาจจะเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนไปไม่รู้กี่คันเนี่ยศูนย์เล็งตัวนี้เนี่ยเรายังใช้ต่อได้นะครับ บางคนอาจจะใช้ตัวนี้มานาน ผมว่าบางคนเนี่ยใช้มาเป็น 10 ปีละ ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับ ไม่มีปัญหาเลย ครับผมสำหรับใครที่ อยากได้ศูนย์ธนู recurve ดีๆสักอันนะครับ อาจจะเป็นอันที่เราเปลี่ยนไปอันที่2ก็ได้อาจจะมีตัวธรรมดาอยู่แล้ว อยากจะเปลี่ยนเป็นรุ่นที่ดีขึ้นนะครับ ก็แนะนำตัวรุ่นนี้เลยตัว Shibuya Dual Click ครับ ลองเอาไปใช้งานกันดูได้ครับ